นะครับ การ์ดบอสตกวงแตกนะครับ เรียบร้อย โอ้ย คุณบี
สาธุ
คุณบีเฮดบอกการ์ดบอสตกปุ๊บวงแตกปั๊บ โอ้ย
ขอขอธนาได้ไหมครับบอส
ไม่หาตามถึงบ้านเลยนะ
บอสขอธนาได้ไหมครับ
พานาก็เป็นอีกตัวที่เปลี่ยนเป็น Holy ได้เหมือนกันนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นธนาทอสนะครับธนาโทส
ผม โอ้ย
ทานาโท
โอ้ย ถ้าการ์ดธานาตกนี่ผมบอกเลยนะครับ สามแสนหารหกเนี่ย คนละห้าหมื่น
โอ้
เฮ้ย
ผมได้การ์ดจอใหม่เลยนะ
ธนาโทสครับธนาโทส
ซับแพ้ที่สองคนสิครับ มันไม่มีใคร
โอ้โห
คือชวนไปแล้วครับนะ เขา เขาคงกลัวว่าแบบพอเป็นซับแท้แล้วจะไม่มีใครมามั้ง จะไม่มีใครมาที่นี่ด้วยกลัวไม่ผ่าน เออ ก็ต้องยอมรับว่าซับแท้เป็นสายที่แบบง่ายสุดแล้วนะ หกสิบสี่บวกเท่าไหร่วะ อันนี้ก่อน สิบหก
รู้เงี้ยวเบียดมันก็ดีอะเอาซับมาทำไมเนี่ย
แต่จริงๆถ้าถ้าตอนแรกผมมาคิดว่า ว่าพระอโดน่าจะน่าจะไม่พอผมก็เลยเอาตัวนี้มาไม่งั้นผมก็เอาพระซับมาแล้ว
เดี๋ยวนะผมตั้งปุ่มกดถูกไหมเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยตัวนี้กลายร่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
อ๋อถูกถูกถูก
ได้เป็นพาซับเป็นอโดก็ได้นะ
อันนี้อโดหมดเลยป่ะครับผมจะผมเป็นพระซับเพียงหนึ่งเดียว
โอ้โหดู เออนั่นนี่ผมไม่ได้พูดถึงเลยใช่ ผมเล่นพาโดครับนะ คุณแตงโมก็ได้แต่พาโดแหละ ผมจำตัวละครคุณแตงโมได้
อโด
ออก ออก ออกช่องบ่อย นี่ครับ คุณบิวก็อโดครับ
อโดหมดนะ <laughs> ทุก
ผม
เล่นพานี่
อโด
ทั้งอโด
เล่นเล่นแต่อโด
ทุกด้วย อโดด้วย ผสมหมดนะครับ
ใช่
ที่จริงมันเล่นผสมได้แหละ ที่จริงพายัง
ใช่
ใช่แค่สลับของนี่
ไงก็ซับ ใช่ แค่สลับของเอง
ใช่ครับ
แค่เปลี่ยนสมุดนี่ก็ทุบสนุกแล้วนะ
อืม
แค่เปลี่ยนสมุดก็บันเทิงแล้ว
ส stat มันใกล้ๆกัน จะพาทูพาโดเนี่ย stat ใกล้กันมากเลย
มีพาทุบด้วยปะ
เนี่ยของผมเนี่ยพาทุบ
เอาเรื่อง
โอเคเอาละ
เนี่ย เปลี่ยนชุดละ
พา เดี๋ยวถ้า Racing Cap มา มันจะทุบสนุกขึ้นมากเลยนะ ดูเป็นไรแรงขึ้นจมเลย แล้วก็ auto spell อโดรมัสลงหัวเนี่ย อื้อหือ
อือหือ
เรา
บอก บอกเลยว่าเป็น auto spell ที่ unique มากนะครับ ไม่ต้องเรียน skill นี่ใช้ของมัน ใช้ของมา auto spell ไปเยอะเลยเนี่ย ปีชอบ
ผมรอคอยอยู่
พลังแห่งพระนี่อบอ้อมอารีก็จะได้แต่แบบพวกสัตว์อะไรเงี้ยกระต่าย
เออ โอ้ย
กระต่ายบอสเต่า
เออ จะว่าไปวันนั้นผมมา ผมมาอย่างนี้กับคุณสตาร์เหมือนกัน แข่งกัน
ก็
ตัวแรกก็มาเตอร์ลิง ตัวสองก็มาเตอร์ลิง คือแบบ อืม เอาสิ
ก็วันนี้เห็นคุณสตังเขาก็ไลฟ์ใช่ไหมก็เนี่ยมัตเตอร์ลิงมาคุณสตัง <laughs> กุมขมับเลย
บิวบิวบิวสบับมานี่วงแตกนะครับ
เดี๋ยววิ่งยิงเอาได้ครับ ไปแบบวิ่งยิงได้ แต่แค่ว่าต้องมีคนวิ่งหนีแมลงวันนะ อันนี้ที่บีขีปนาวุธเหรอครับนะ
ก่อนนะ
คุณวรพลถามนะ สวัสดี คุณวรพล อ๋อ ไม่ขนาดนั้นแหม ขีปนาวุธอะไรกัน ใครเขาแบก
ของ
missile กัน มี missile เหรอไม่มี
ของของผมตายนี่บอกแล้วนะว่าไม่ต้องมาชุบนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกเองได้ <laughs> แบกโทเค็นมา
ใส่อีวิลเหรอ
เยอะอยู่ไม่ไม่ผมผมเอาโทเค็นมาครับ
คุณเบสบอกว่าป้ายยาสายผสมหน่อยครับนะ ไหนๆหาที่คนเล่นสายผสมนะครับนะ คุณพี่นกครับจัดเลยครับ
โอ้โห
ป้ายยาสายผสมหน่อยครับ
เอ่อ จะป้ายยังไงดี เอาจริงๆ
คือผมก็พูดในแง่มุมของผมไปเยอะมากตอนผมไลฟ์นะผมแทบจะพูดทุกไลฟ์เลยเนี่ยผมว่าลองฟังในแง่มุมของเพื่อนๆกันบ้างดีกว่านะครับ
มัน
ผมนี่ผมนี่กำหมัดแน่นอยู่เนี่ย
ใครมีเจาะเกาะห้าไหมอ่ะฝนไม่มีเจาะเกาะห้าเออฝากเจาะเกาะแทน
ผมมี ผมมีใครใส่ตีอะใครใส่ตีเดี๋ยวบัฟให้
ผมมีผมมีผมมี
แจกให้หมดเลยแล้วกัน
เออแจกทั้ง <laughs> แจกทั้งตี้
ผมว่าจังหวะนี้ใครเร็วใครดีใครได้สองได้สองตัวนี้ได้ห้าได้ห้าได้ห้า
นะ
ติดหัวเลย
เดี๋ยว
ยังไม่ทันกดเลย
ตกล่องไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
แดก
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวอะไรนะมองไม่ทันเลยอะ
ก็แดกคูล่ามันแพ้เรา ก็แดกคูล่ามันแพ้เราอ่ะ
ยังไม่ทันกดอโดเลย
ผมจะบอกว่า monster ส่วนใหญ่ในเกมนะครับมันเป็นพวกผีดิบเป็นพวกธาตุ dark demon ซะเยอะนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่บิชอปรักมากเลยครับนะเพราะเราเป็นพวกป่าพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ถึงบอกไงเล่นบิชอปไล่พีเนี่ยล่าได้นะครับ
ได้
ได้ล่าได้นะครับจริงๆ ผมก็ลงมาล่าบ่อยๆแค่เมื่อกี้ผมบอก
เออ งั้นต่อไปก็ลงดันดันทูเลยหรือเปล่าครับเพราะว่าไหนๆก็อยู่ตรงนี้ละ
ไหนๆก็อยู่แถวนี้แล้ว
อืมใช่
เนาะ
ดูเลยก็ได้
เดี๋ยวไปทู
เออแต่ว่าดันทูนี่รอผม
ได้
ก็เดี๋ยวไปดูเลย
นิดนึงนะพอดีตอนเช้าที่
หมวกใส่การ์ดอะไรครับ อ๋อหมวกเหรอครับเออลืมพูดถึงเลยว่าจะขายของนานแล้วนะครับอุสฮาสการ์ดครับนะอุสฮาสการ์ดเป็นการ์ดที่เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ให้แก่ demon ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเราตีบวกเก้าขึ้นไปนะครับจะเพิ่ม
โอ้ย
damage ใส่ demon อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งผมบอกว่าเอาจริงก็คุ้มนะเพราะว่า ตัวคูณเวทมนต์ที่เป็นเผ่าเนี่ยมันไม่ค่อยมีครับมันเลยเพิ่ม damage ได้เยอะมากเลยนะ ผมไว้ใส่ไว้ผมใส่ไว้ตอนสู้แลบห้านี่แหละเจอพวกเซเลนเนี่ยเซเลนเฉินเนี่ยพวก ไอแล้วก็พวกโจรทั้งสองคนครับมันเป็น demon หมดเลยครับเราจะได้ฆ่าพวกเขาไวๆครับยิ่งไอเซเลนเนี่ยต้องรีบฆ่าเลยครับนะ
มัน ปวดมากครับเพราะว่า skill เขาคือการเลียแผล ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย อันนี้ก็อันนี้ก็มัวแต่เมาก็เลยไม่ได้ยิน
นะครับเออก็คือว่าผมใส่ไว้ลงแลบห้าเนี่ยเพราะว่าผมอ่ะมีปัญหากับเซเลนเยอะเพราะว่าเซเลนอ่ะมันมันยืนมันแค่ safety wall ใส่ตัวเองมันไม่พอครับเพราะว่าเขามี skill Crashing Spiral ด้วยเป็นระยะระยะไกลนะครับมี Earthquake อีกนะครับ แล้วก็มี Illusion Break อะไรพวกเนี้ยซึ่ง skill พวกนี้แม่งแบบสั่งตายทั้งนั้นเลยครับ พองานต้องรีบฆ่าให้ไวครับก็เลยหาเออเอาอะไรมาเพิ่ม damage ตัวเองดีก็คิดถึงอ๋ออุสฮาสการ์ดไงนะครับเพิ่ม damage demon นะครับเซเลนเป็น demon นะเออ ในแลบห้ามันมีมอนที่เป็นคนกับ demon นะครับ นะครับ เออเนี่ยแหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมใส่ใบนี้นะครับเดี๋ยวพอย บังเอิญบังเอิญไปฟาร์มเป็นเรียวเราได้เป็นริวการ์ดมาก็เดี๋ยวค่อยถอดเปลี่ยนแล้วกันนี่พูดไป ลงทุกวันเลยนะเป็นริวเนี่ย บอสรู้แล้วมีพวกพิษด้วยแหละนะครับที่เก่งๆแต่จำนวนที่น้อยมากๆนะครับ ตัวคูณเวทมันยังหายากมากๆเลยนะนะใช่ครับตัวคูณเวทเนี่ยหายากมากเอะอะก็อยู่กับบอสนะครับ เขาถึงบอกว่าเมื่อก่อนเล่นสายเวทต้องสุลต่านไงนะครับเพราะว่าการเพิ่มเวทมนต์เนี่ยอยู่กับบอสทั้งนั้นเลย
เดี๋ยว
ยกตัวอย่างก็นะครับ น้องเซรีนั่นเองนะครับ เอ็ม จี เค สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กับบอสนะครับ นะ
เฮ้ยขอบคุณครับเดี๋ยวคุณส่งมาทำไมคุณส่งดาวมาทำไมคุณส่งดาวมาทำไม
นะครับ damage ระเบิดภูเขาเผากระต้อมมากเวอร์
เดี๋ยวผมโอนคืน
ใจเย็นคุณวรพล นะครับมีคน donate ครับ
ขอบคุณสำหรับดาวนะครับ
มีคน donate ให้ก็รับรับไว้ครับ <laughs> แล้วก็ทำช่องจริงๆจังๆนะครับ
เฮ้ย
ขอบคุณมากเลยครับ
ที่จริงก็จะบอกว่าบีชอปช่องทำกันน้อยนะครับเห็นอย่างเงี้ยก็มีประมาณไม่กี่ช่องเองนะที่เล่นบีชอปจริงจัง
ก็เนี่ยมีอยู่แค่ตรงนี้แหละ
อืม เออมีแค่ตรงเนี้ย
มีเท่าที่เห็นมีเท่าที่เห็น
เนี่ย มีแค่เท่าที่เห็นเนี่ย น้อยมากเลย ถึงของเวทตอนนี้ก็ยังราคาพอสมควรเลยนะครับก็ใช่ครับของเวทก็ราคาพอสมควรแต่ผมรู้สึกว่าพอทำเสร็จอ่ะมันก็จบนะ คือมันไม่มีอะไรมาแทนไงมันก็เลยยังจบได้ใช้ได้ยาวครับ ถ้าแบบเล่นกายภาพนะเอะอะของกระจุกกระจิกมาละสายคีเนี่ยกระจุกกระจิก เต็มไปหมดเลย
หนัก หนักคอร์สครับหนักคอร์ส
หนักมาก
อืม
แต่จริงบีชอปหนักคอตูม
ใช่ครับบิชอปหนักคอร์สครับ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ
นี่ครับ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับบีชอปหนัก costume นะครับผมเออ
เลือกคอร์สให้ดีแล้วก็
มาละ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 
off ให้สุดแล้วก็จบเลย
สุดท้ายตื่นเต้น ตื่นเต้น
เต้น
mastering เนี่ยเนาะ
ถ้าวานี่แบบ
กดใบเดฟรอเลย
ไป
ถ้าวานี่วงแตกจริงผมบอกเลย
ล็อก โวคอลตัวหนึ่งเอา
ผมกดใบเดฟใบเดฟรอเลยเนี่ย
สอง ตัวอะไร สอง
ค้างของคอมผมค้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะตัวอะไรยัง
ตัวอะไรอ่ะ
ไอเนี่ย
ไม่เห็นว่ายังไม่รู้เลยว่าตัวอะไรอ่ะ
เคดีอ่ะ
เคดี
เคดีอ่ะเคด
ดี
ฮะ
ี
ถ้าไม่เคดีทีเดียวตายเลยเหรอ
นั่นดิมันแรงขนาดเลยเหรอ
เออ
ฮะ
อะไรการ์ดไปไหน
นั่นเคดีเหรอ
ตกล่องมาแล้ว
เมื่อกี้เคดีนะครับเมื่อกี้คือยังไม่ยังไม่เห็นเงาเลยมันตายแล้วอ่ะ
คือไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นเงาเลยอ่ะยังตายแล้วอ่ะ อ่ะ
มันมุดหนีป่ะเนี่ยเคดีอ่ะ
จบ
ไม่ได้มุดมันตายแล้วเมื่อกี้ เอ็ม วีพีขึ้น
กดเร็ว
เดี๋ยว
กดเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
หยอกหยอกหยอก
นี่มันเนี่ยคือแบบนะครับนะใครบอกว่าบีชอปไม่แรงครับดู <laughs> บอสไม่ ยังไม่ทันเกิดเอาแม่งตาย
ทำไมเรามาทำอะไรตรงมุมเนี้ย
ก็เดี๋ยว
ก็ทางออกไง
เดี๋ยวเราจะเปิดวาร์ปละเดี๋ยวเราจะนั่งยืนคุยไปก่อน
ยืนคุยรอวับเปิด
ยืนคุย
ยืน
เอา
เอ้ย
คุยรอวาร์ปเปิด
กาวิตี้ดีไว้ไม่มีแล้วอ่ะ
เออแล้วแล้วผมผมกำลังจะบอกว่า
เผลอทิ้งไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวผมจะต้องเดินเข้าไปเหมือนกันนะ
ไป
อ้าว
พอดีว่าตอนเช้าเผลอไปกด
เราเราไปเดินด้วยกันหมดเลยไหม
โอ้เดินกันหมดก็
โอ้โหวนวน
วน
หางโขงกด
แป๊บ แป๊บเดียว
เราแป๊บเดียวเราแป๊บเดียว
ไปรอนั่งเข้าเลยไม่ได้เหรอทำไมต้องมายืนตรงเนี้ย วาร์ปเลยไม่ได้เหรอ
เออ จะว่าไปผมก็ไม่มีนะเนี่ยผมก็ต้องเดินเหมือนกันนะเนี่ย Gravity ดีไว้เนี่ย
ไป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 
ไม่ผม
เออ
กดเข้าตอนเช้าได้เล่นเอ้าเอ้าลืมไปมันต้องใช้
นะคนไลฟ์พักก็ยังน้อยซับแท้นั่งคุยคนอื่นเฉยไม่ค่อยโดนละมันแล้วนะครับนะเออ ถ้าคอนเทนต์พาร์ทซับมันก็ต้องแนวแบบไอ้นี่แหละ แนวแบบ ยังไงนะ